เขาเลยนะ
อ่ะเป็นไงพี่กั้งสรุปเราจะแต่งเมื่อไหร่ครับ
สวัสดีครับ โอ้โห ประเด็นแรงเร็วมากครับผม
เอา ช้าเวลามัน
มันต้องเร็วๆใช่ไหม
เออ
ผมว่าเอาจริงๆคือคบกันมาเกือบ7 ปีแล้วนะครับ ในความเป็นจริงก็มีการคุยกันเกิดขึ้นบ้าง แล้วก็คิดว่าไม่น่าจะนานมากหลังจากนี้แล้วครับผม
เออ แสดงว่าภายในปีนี้เลย
อันนั้นเร็วไป เพราะว่านี่มันครึ่งปีแล้วเนาะเอาแล้วไปในปีเรื่องนี่น่าจะเตรียมอะไรไม่ทันแล้ว
อ่ะแสดงว่าปีหน้าชัวร์
ผมอะมองไว้ว่าไม่หนึ่งก็สองอะไรประมาณนี้พูดตามความเป็นจริงนะฮะแล้วก็ตัวเองก็ยังไม่แน่ใจเพราะว่าทุกอย่างมันต้องอยู่ตามแบบตามความพร้อมจริงๆใช่ครับ
เออถามมาว่าใจเราพร้อมหรือยังคะ
ใจอะผมว่าพร้อมทั้งคู่นะแต่ว่าด้วยทั้งตัวผมทั้งตัวน้องค่อนข้างจะทำงานตอนนี้ในหลากหลายสายมากขึ้นไม่ใช่คนที่อยู่แค่หน้าวงการแล้วครับผมแล้วก็พอตัวผมมาบริหารตัวน้องเองเปิดร้านทำธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยผมว่ามันนิดความแบบนิ่งอีกประมาณนึงครับผมเลยตอบไม่ได้
ไม่รีบแต่งไม่กลัวอถรรพ์7 ปีหรออะไรอย่างงี้
ผมว่ามันจะเจ็ดแล้วผมว่าไม่กลัวละ <laughs> เอาจริงๆผมว่าตอนนี้มันเหมือนแบบเบญจเพสแต่ละคนก็ไม่เท่ากันเราก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนจะเท่ากันเรื่องนี้ไหมก็เลยไม่ได้คิดทั้งนั้นครับ
อ่า เอาจริงมีคนเตือนเรื่องนี้ไหม
คือโชคดีที่คุณพ่อคุณแม่ผมก็คบกันเกิน7 ปี มันก็เลยเป็นการที่เราเห็นแล้วว่าเอ้ยมันไม่ใช่ขนาดนั้นนี่นาอะไรอย่างนี้ แต่เขาก็อาจจะบอกว่ามันคือความแบบเข้าใจกันมากขึ้นมากกว่าพอมันอยู่กันนานนะครับ7 ปีมันน่าจะต้องทำความรู้จักกันในอีกเลเวลหนึ่งใช่
เออ เรา
แสดงว่ามันไม่มีสัญญาณที่จะ
หวั่นๆไหมเออ
ผมความโชคดีคือคุยกันบ่อย พอคุยกันบ่อยปุ๊บมันเหมือนปรับความเข้าใจกันตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นคนเป็นมนุษย์ชอบคุย ก็เลยไม่ค่อยมีอะไรที่แบบค้างคาใจหรือสัญญาณอะไรไม่ดี
จะมีอะไรแบบตีกันเล็กๆน้อยๆมีกันถูกไหม
มันไม่ใช่เรื่องตีเลยอะแต่ผมอาจจะชอบมีเรื่องแบบว่าเถียงเล็กๆน้อยๆในเรื่องของแบบว่าเราไปรู้เรื่องนึงมาเขาไปรู้เรื่องนึงมาแล้วแบบมานั่งคุยกันว่าอะไร
ฮะ
มันดีเบตกันเหรอ
จริงอันไหนถูกไป
แต่เรื่องคนอื่นอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบสมเอาจริงมันพอพูดแล้วคนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทะเลาะกันเรื่องนี้เหรอส่วนมากมันจะเป็นพวกเรื่องแบบวิชาการครับดีเบตครับ
ดีเบตกันเหรอคู่กัน
ดีเบตฮะ
ใครชนะ
ผมแพ้บ่อยนะเอาจริง
แพ้เพราะว่าเราเป็นผู้ชายหรือว่าแพ้เพราะว่าข้อมูลเราไม่ดีหรือว่าเพราะว่าเป็นแฟน
ครึ่งครึ่ง <laughs> บางครั้งเราก็ต้องยอมไปบ้างแต่ว่าก็รู้ว่าตัวน้องเองก็ยอมมากเหมือนกันครับผมใช่ครับ
แต่ละคนเป็นห่วงน้องด้วยความที่แบบว่าพอโพสอะไรไปคนก็เข้ามาแบบแซวก็เห็นน้องมันเป็นอย่างนั้นมาที่ผ่าน
เออ
เอออ๋อเหรอครับผมว่าน้องค่อนข้างจะอยู่ในจุดที่เขารู้จักตัวเองมากจนไม่ได้รู้สึกว่าคอมเมนต์อื่นๆจะสามารถทำให้เขารู้สึกไม่ดีได้แล้วครับผมก็
มา
อืม
เลยไม่ได้มีการคุยเรื่องนี้อะไรมากมายครับ
น้องไม่ได้กังวลหรือบ่นอะไรอะไร
ไม่นะครับแต่ส่วนมากคือเราเห็นอยู่แล้วนะครับพอเราเห็นปุ๊บมันก็จะเป็น feel แบบ เรารู้อะเราอยู่วงการมาสักพักหนึ่งไอ้นี่มันไม่ใช่ความจริงเราก็แค่ไม่ต้องไม่รับมันแค่นั้นครับผม
เออ
เพราะน้องก็เป็นคนชอบอธิบายอธิบายที่นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าในความเป็นจริงคือที่ผ่านมามันจะมีช่วงที่คนถามเยอะว่าน้องหายไปไหนมานะฮะแล้วน้องไม่สบายอย่างเงี้ยแล้วก็แบบโดนถามเยอะมากไม่รับละครหรอหรือว่าผู้ใหญ่ต่างๆที่ติดต่อมาเงี้ยบางทีการที่เราไม่อธิบายเลยก็ทำให้เขาไม่เข้าใจว่าเอ๊ะเราเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
เรื่องงานหรือเปล่าไม่รับงานหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าโอ้โหพอน้องไม่สบายถึงขั้นว่าหน้าเป็นอาการ flushing อะครับมันคือไม่สามารถโดนความร้อนได้เลย
เอาเป็นเกิดจากอะไร
ใช่จริงๆมันเกิดจากภูมิตกครับ
คืออะไรนะ
มีการสะกิดภูมิตกภูมิตกฮะ
ไม่อาจจะชู้
อ๋อทิชชู่ของมึงฮะ
เออเขาเป็น
ภูมิตกน้องเป็นภูมิตกฮะ
อันนี้นานหรือยัง
อันนี้ประมาณปีหนึ่งแล้วครับ
เป็น
แล้วตอนนั้นมันต้องเยียวยาจิตใจยังไงด้วยความที่
ถ้าเรื่องจิตใจเนี่ยเยียวยาเยอะเลยเพราะว่าผมว่าคือคนเราคืออยากอธิบายให้ทุกคนให้เห็นว่าอาการ flushing มันคืออาการที่แบบสมมติผมอยู่อย่างเงี้ยผมเหงื่อไหลใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นน้องคือหน้าแดงและบวมใช่เพราะมันคือเหมือนอาการภูมิตกเหมือนที่เราแพ้หรืออะไรต่างๆแบบเนี้ยใช่ครับ
เออ เออต
ขอบคุณครับ
ย้อนกลับไปมันเกิดมาจากสาเหตุอะไร
โทษนะครับอันเนี้ย ครับจริงๆสาเหตุผมไม่อยากปักว่ามันเป็นอะไรเพราะว่าหาคุณหมอมาแล้วคุณหมอบอกมันไม่มีสาเหตุอย่างแน่ชัดเหมือนเราเป็นอาการภูมิแพ้เราไม่ทราบเราแพ้จากอะไรแต่อย่างหนึ่งที่มีโอกาสแนวโน้มสูงมากๆคืออาจจะเป็นเรื่องวัคซีนนะการที่เราฉีดวัคซีนมันทำให้ร่างกายเราอ่อนแอในช่วงหนึ่งแต่มัน
ผลข้างเคียง
ผลข้างเคียงมันเกิดขึ้นได้ในระยะเวลาที่เนี่ย2-3 ปีขึ้นไปเพราะฉะนั้นอาจจะมีโอกาสที่ทำให้ภูมิเขาตกลงไปอะไรเงี้ยครับ
ก็เป็นเพราะทำงานพอสมควร
100% ครับ
อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่ามีคนถามว่าหายไปไหนอ่ะเขาถามถึงยังไงบ้างว่าเลิกกันหรอหรือว่าไม่รับงานแล้วหรือว่าจะเตรียมตัวแต่งงานอย่างนี้หรอ
ฮะ <laughs> ไอ้แต่ตัวแต่งงานไม่น่าจริงเพราะไม่น่าจะต้องเก็บตัวแล้ว <laughs> น่าจะต้องรีบหาเงิน <laughs> แต่เพราะว่าจริงๆมันมาจากอย่างที่ผมบอกผู้ใหญ่หลายๆท่านก็ติดต่อมาทั้งละครแบบนอกค่ายในค่ายอะไรต่างๆของน้องเนี่ยฮะว่าแบบเอาไม่รับแล้วหรอเกิดอะไรขึ้นอะไรต่างๆน้องก็ต้องมาอธิบายทุกครั้งจนกระทั่งว่าต้องทำคลิปที่ว่าเหมือนมันฮีลใจตัวเองแล้วครับพอเราหายแล้วเราก็กล้าจะมาบอกว่าที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้น
อืม เออมันจะมีโอกาสกลับมาอีกไหมคะ
ใช่ครับ มีแน่นอนถ้าสมมติไม่สบายง่ายหรือว่าเขาเรียกว่าพักผ่อนน้อยครับตอนนี้น้องก็เลยต้องการเป็นคนที่นอนตรงเวลา ตื่นตรงเวลาแล้วก็ออกกองแบบหนักๆแบบเราอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้แล้วแต่ถามว่ายังทำได้ไหมตอนนี้ดีขึ้นมากจนคิดว่าทำได้แล้วครับ
แต่เขาหน่อยมาเพราะว่าเขาเป็นคนเป็นผู้หญิงด้วยอ่ะ
ผมใช้ว่ามันเสียใจมากกว่าเพราะว่ามันคืออาชีพที่น้องรักเหมือนกันนะฮะในการที่มาเป็นคนเบื้องหน้าแต่พอตอนนั้นมันถูก force ให้ทำสิ่งเบื้องหน้าไม่ได้มันก็ต้อง มาหาอย่างอื่นทำครับผม
แสดงว่าเบรกไปปีเต็มๆ
เบรกไปปีกว่าด้วยนะครับจริงๆแล้วใช่ครับ
เออเป็นไงบ้างกับการที่จะต้องดูแลต้อง heal ใจตลอดเวลาตรงนั้น
ผมว่าก็เนี่ยความโชคดีคือเราเป็นคนที่คุยเยอะเราเป็นคนที่คอยถามน้องว่าแล้วจริงๆต้องการอะไรอะไรเงี้ยผมว่าคนข้างๆค่อนข้างสำคัญมากๆพอบอกว่าโอเคอาถรรพ์7 ปีอะไรต่างๆเราเลยมองว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ว่า มันอาจจะเป็นบางคนที่เขารู้สึกว่าเขามองข้ามความรู้สึกเล็กๆน้อยๆไปแต่สำหรับของผมไม่ได้มีตรงนั้นครับ
อืม แล้วตอนนี้น้องหายปกติแล้ว
ตอนนี้หายแบบใช้คำว่าปกติแหละปกติแล้วแหละแต่ว่าตัวน้องเองก็ยังมีแบบบางครั้งที่กลัวเหมือนกันว่าไปอยู่อากาศร้อนมากๆจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
ต้องปรับยังไงเพราะเมืองไทยอากาศร้อน
ตอนนั้นคือยากมากตอนนั้นคือพัดลมจ่อหน้าตลอดเวลาใช่ฮะแต่ถามว่าตอนนี้ปรับยังไงคือตอนนี้มันหายโดยที่คุณหมอบอกว่าร่างกายมันจะเริ่มฟื้นฟูว่าเอ้ยหน้าเรามันจะไม่ต้อง react แบบนี้แล้วครับแล้วร่างกายมันจะค่อยๆสอนตัวมันเองว่าเออมันสามารถแบบชิลได้หน้าจะไม่แดงใช่เพราะฉะนั้นเอาจริงหมอบอกไม่มีอะไรเวลาแล้วก็การพักผ่อนที่ดีทำให้เขาหายได้แน่นอนครับผม
อืมโอเค